โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกับ JW Caster นะกับ Minecraft Hardcore ภาคที่สี่นะครับ โอเคครับวันนี้เราจะมาทำอะไรดีไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้ผมได้ตกแต่งบ้านเพิ่มมาแล้วนะ เพราะว่าจะหาแกะมาทำเตียงนอน เพราะยังไม่เคยได้นอนเลยนะครับ โอเคแต่ว่าวันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนะครับเราไปหาสลามดีกว่านะฮะมายังไม่ทำดาบหินเลยเลยเนี่ยเออนั่นไงเจอละคือเอาสลามไปทำเป็นได้หลายอย่างเลยผมเชือกอะไรอย่างนั้นได้ครับเพราะว่านี่วันล่าสลามเลยนะโอเคเฮ้ยเนแมวไม่เอานะโอเคมาเฮ้ยไม่ drop เลยเยี่ยมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนดีกว่าอันตรายไปไหมงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปลงเหมืองกันดีกว่าเฮ้ย creeper งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปลงเหมืองกันดีกว่าครับเหมืองในบ้านผมมันจะมีเหมืองอยู่อะโอเคเราไปลงเหมืองกันเลยเดี๋ยวก่อนจะลงเหมืองนั้นเดี๋ยว <coughs> ก่อนจะลงเหมืองนั้นผมว่าเดี๋ยวผมจะชุดเกาะให้เต็มชุดก่อนดีกว่าไม่รู้ได้ไหมนะผมไม่ได้แค่นี้ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้เอาแค่กางเกงก่อนอะแล้วก็โอ้ยใส่นั่นทำไมวะแล้วก็เอา pickaxe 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 เหล็กด้วยอ่าแล้วก็เก็บครับโอเค pickaxe หินเราอยู่นี่ pickaxe เหล็กดาบหินนะดาบไม้เก็บไว้แล้วก็ดาบดาบหินอืมโอเคครับไปไปเลยตอนนี้ Nether เสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่ไปก่อนเดี๋ยวรอให้มีของดีกว่านี้ก่อนเดี๋ยวตายไปแล้วตายนี่เซ็งนะโอเคไปทางนี้ครับเคยได้ขุดเอาไว้แต่ยังไม่เคยได้ลงไปเลยไปเดี๋ยวนี้ซิดเอามาทำไมวะเนี่ยโอ้หวังว่าเราคงไม่ตายเนาะหมด hard ด้วยอ่ะลุยไปแล้วโอเคไม่มีอะไรเลยเหรอโอ้โหไม่เจออะไรเลยทุยไม่เจออะไรเลยเหรอวะอันนี้ไงเหล็กเจอละเจอเหล็กแล้วอ่ะอุ้ยเอ้ยโอ้โห emerald what the fuck emerald เนี่ยนะมาทำอะไรวะเฉยวะเดี๋ยวเหล็กก่อนนะครับ <laughs> งงเลย emerald อ๋อไม่ไปแปลกหรอกตรงนี้มันเป็น biome ภูเขาไงนี่ไม่ดีเดี๋ยวเจอ silverfish ด้วยอ่ะโอ้เฉยครับ emerald เอาไปทำอะไรวะหมู่บ้านก็ไม่เจอทีโห emerald เฉยถ่ายรูปแป๊บโอ้โหได้ครับหนึ่งอันโอ้โหสุดยอดมากเอาทองโอ้เยี่ยมโหสุดยอดจริงเหมืองอะไรยังไม่ทันถึงไหนเลย <coughs> นะโอเคอุ้ยเสียงซอมบี้ว่ะนี่ไงติดอะไรตรงนี้เนี่ยโอเคไม่ drop แครอทอะไรมาให้มั่งเลยวะอุ้ยโอ้เลวินว่ะ ปึ๊บ ผมเสียวตายเหมือนกันนะ creeper ลงมาทีนึงตู้ม จี จี นะครับ ใช้ไปเอ็กเล็กทำไมเนี่ย โอเค หุ้ยจะมีอะไรไหมไม่มี เมืองนี้ดูน่าจะใหญ่มาก น่าจะลงกันนานพอสมควร โอเค เหล็กเยอะมากด้วย ยอดครับ นะครับ ก็ ก็ช่วงนี้ก็เปิดเปิดเทอมแล้วก็ลงสัปดาห์ละ คลิปมั้งครับ ไม่ก็สองคลิปนะ ทำเสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่ทีบางทีก็ไปลงวันจันทร์นะนะ เฮ้ย โค โอเค ก็ ก็น่าจะทำ hardcore ไปยาวๆช่วงนี้ นะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปก็ตอนนี้ โอ้โห นั่นอะไร ดอกไม้สีแดงเหรอ โอเค ไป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  น้ำ ฟังข่าว โอ้ เหล็ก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  โอ้ ค้าง เออ ไม่ใช่ ฟังข่าวตกใจหมด what the fuck <coughs> โอเค เหล็กเยอะมาก ทำ full iron ได้แล้วตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำ อะไรดีเนี่ย เดี๋ยวเราลงไปลึกๆดีกว่าครับ ตรงนี้เลวินไม่น่ามีอะไรเนาะ ลาวาไม่จำเป็นแล้วครับ คืออยากหาเพชรมากกว่า นะครับ โอเค ต่อ ลงนี้ดีไหม อย่าพึ่งดีกว่า อย่าไปตายซะเปล่าๆนะ โอเค ตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้ดิ โอ้ย ขึ้น โอเค ไปบนนู้นดีกว่าครับ ตรงนี้ ไม่มีอะไรเลย มีถ่าน ถ่านเราไม่ต้องการ โอ้ย มาลอกอีกแล้ว โอ้โห ขอโทษนะครับเมื่อกี้โอ้แรงมาก โอ้ย มาลอกอีกแล้ว โอ้โห มาทำอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าเอมาลอกอีกแล้วนะครับ อืม ยอดจริงๆ เหมืองนี้ ภูเขา แต่ว่า คลิปหน้าน่าจะได้ไปผจญภัยด้านนอกบ้างนะครับ เออ เราหา redstone ก่อนดีกว่า เอาไปใช้ได้หลายๆอย่าง เกลียดคุณแล้วท่าน โอ้ เจอแต่เหล็กอะ เจอแต่เหล็กอะทำไงดี ถ่านหมดแล้วก็ครับใหม่ ทอดหมดไม่ใช่ถ่านหมด โอ้โห emerald สองอันแล้วครับ เราเก็บไว้ก่อน ยังไม่รู้ไปทำอะไรได้เนาะ แต่เหล็กเยอะมาก แม่ โอเค บนนู้น ไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่ งั้น ไม่รู้มันมีโอ้เหล็กอีกแล้ว งั้นไปไปไหนต่อดีฮะ ไปไหนต่อดี คือ ต้องการหา redstone ตอนนี้ คือจะได้ไปผจญภัย เออเจ็บ จะได้ไปผจญภัยได้ครับ จะได้ไม่หลงทาง เออ คือผมเป็นคนหลงทางง่ายด้วยไง เนี่ย ตอนนี้ไปจำทางกลับไม่ได้แล้วเนี่ย เออว่ะทางกลับทางไหนวะ นั่นน่ะสิ สวยละ ชิบหายละ คือ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยๆ ไปก็ได้ เหล็กเยอะมากแล้วพอแล้ว โอเค ตรงนี้ มีอะไรบ้างเอ่ย ไม่มีลาวาใช่ไหม มีทีนี้ร้องไห้เลย เอ่อ stick stick ทำ stick เพิ่ม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเวลาลงเหมืองนี่คือต้องเอามีไม้ด้วยนะครับ ไม่งั้นคุณจะตายได้เลย แล้วก็อาหาร แต่ถ้าเล่นโหมดอื่นไม่ต้องกลัวหรอก นี่โหมด hard ไงครับอยู่ตายก็ชิปเป่งนะฮะ ทำไมเหมืองนี้ไม่ค่อยมี monster เลย ดีแล้วอย่าไปพูดถึงมันเลย โหเหล็กจะถึง stack แล้วเนี่ย อืม ทองขุดทองดีกว่า ขุดทองกันดีกว่า อืม สติก skill การปากั้วสุดยอดมาก โอ้ยจะใช้ไม้ต่อทำไมวะเนี่ย <laughs> ทอง ขุดทองเลยขุดทอง ขุดทอง โอเค อยากกินเล็ก โอเคครับ ก็เอาหินมาต่อดีกว่า เฮ้ย เราไม่ได้เก็บทองมานี่ โอ้เกือบบ้าแล้ว โอเค บนนี้ดีกว่าครับ ไป เสียงค้างคาวตายทำไมอ่ะ เฮ้ย ทำไมเสียงค้างคาวตายยังปิ้ว อย่านะเว้ย ไม่เป็นไรครับค้างคาวมันโดนลาวาแน่เลยอู้หู holy fuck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  เฮ้ย เอ็น พี ซี oh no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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อุ้ยอยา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 โอ้ เกือบไปแล้ว เกือบตาย อือหือกลับก่อนดีกว่าผมว่า ค่อยมาต่อที่อื่น อันตรายมากครับเมืองนี้ คือทางกลับอยู่ไหนอะ เยี่ยมละ โอ้โหผมผมเป็นคนหลงง่ายไง จำอะไรไม่ได้เลย โอเคงั้นเรา ขึ้นไปเลย ขุดขึ้นไปเลยครับ อุ้ยอยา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  อู้อู้ holy fuck holy fuck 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 คืออยู่ดีๆก็ติงตองมากเลย <sighs> ขุดขึ้นเลยครับ ถ้าปักทอดไว้ด้านล่างเพราะว่าจะได้กาวยังไม่ตก โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดก่อนนะ คือว่าตอนนี้ผมเออ ขึ้นมาถึง วาย สี่สิบสอง แล้วทำไมยังไม่เจอทางเลยอะ งั้นเดี๋ยวตัดอีกรอบ โอเคครับ ผมว่าแล้วทำไมขุดมาไม่ถึง ผมขุดมาทะลุภูเขาดีไม่ภูเขาตรงนู้นนะซวยเลย นะฮะ โอเค เสร็จโชคดีที่ไม่ตาย โอเค ด้านบนมีอะไรวะ ไม่ค่อยจะสำรวจเลย เออแต่จริงเราทุกคนจะไปเผาของคนมาสำรวจเล่นนะเนี่ย <laughs> โอเค โอ้นี่มีหมูนี่วะ โอ้นี่แดนนู้น เดี๋ยวเราวันหลังก็ไปสำรวจกันครับ ให้ผมเจอ redstone ก่อน นะ โอเคครับก็ ไปเผาของก่อนนะ อุ้ย อุ้ย อืม เดี๋ยวตายก็งูตรงนี้นะ จบเลย จบเลย เฮ้ยว่าไงปลาหมึก อืม โอเคครับ เผา เหล็กจะเต็ม แบ่งกันมาหน่อย แบ่งกันมาหน่อย เผานี้ด้วย อ่ะ เจอมาล่อใส่ โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ อ่า สวัสดีครับ